สวัสดีครับลุงเจริญวันนี้มาพบกับ FC อีกครั้งนะครับวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็เมื่อ 2-3 วันก่อนนี่นะครับก็มีเรื่องราวที่เกิดหน้าอันอัศจรรย์นะที่บ้านกกอกของเรานะครับกับองค์ปู่พญานาคนะ องค์ปู่พญานาคปริจิตรนะครับ ก็เกิด ปาฏิหาริย์นะครับแสงทองแสงสีทองผ่องอำไพ ตอนแรกเล็กๆก็เป็นรูปเศียรพญานาคมีตา มีเขี้ยวมีหงอนมีอะไรเหมือนทุกอย่างนะครับซึ่ง ทับกับเศียรขององค์ปู่นี่นะครับ แล้วอีกประมาณสัก5 นาทีมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะจนเป็นแสงกระจ่าง เต็มไปทั่วท้องฟ้านะครับลุงเจริญก็ดูแล้วก็เห็น ลุงเจริญก็น่าทึ่งเห็นที่ว่า ตอนที่เขาไลฟ์สดมานะครับ พญานาคองค์พญานาคที่มาอยู่บ้านกกอกนี่อาจจะเป็นตำนานไปอีกนานนะครับเป็นนานเล่าขาน เรื่องนี้ต้องเป็นตำนานแน่นะครับเพราะว่าตอนนี้คนก็ยังไม่ตื่นเต้นกันพอยิ่งนานไปมันก็ยิ่ง เรื่องราวยิ่งคนจดจำนะครับ บ้านกกอกก็คือตำนานแห่งพญานาคนะครับ เกี่ยวกับพญานาคมีคำกล่าวว่าพญานาคคือผู้สร้างแม่น้ำโขงนะครับและก็อาศัยอยู่ตลอดทั่วแม่น้ำโขง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ ที่เกี่ยวข้องกับองค์พญานาคเพราะว่าการเกิดของแม่น้ำโขง ก็ยืนยันชัดเจนว่าเป็นการสร้างของพญานาคและเมื่อจะกล่าวถึงบั้งไฟพญานาคนะครับปรากฏเหนือธรรมชาติแม่น้ำโขงก็อดไม่ได้ที่จะต้องกล่าวถึงตำนานแม่น้ำโขงครับ มีอยู่3ตำนานหลักๆนะครับ ได้แก่ตำนานจากลาวตำนานจาก คำชะโนดพูดถึง ตำนานเมืองลาวก่อนนะครับ ตำนานจากคัมภีร์สุวรรณโคมคำก็ตำนานเมืองลาวเราจะพูดถึงตำนานเมืองลาวก่อน นับตั้งแต่บรรพกาลสรรพสัตว์ทั้งหลายครอบครองป่า เขาลำเนาไพร และหนองนะครับหนองกระแสนะหนองกระแส อาณาจักรของพญานาค ราชสองตนคือพินทโยตินคราช เป็นผู้ใหญ่ ผู้เป็นใหญ่อยู่ในหนองน้ำธนมูลนะครับ และอีก องค์หนึ่งก็คือเป็นผู้อยู่ท้ายเหมืองมีหลานชื่อว่าชีวยนคราชทั้งสองพระองค์นี้เป็นผู้ครองหนองน้ำแห่งนี้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ กระปู พญานาคของเราน่าจะ มันมีตำนานอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือลุงเจริญไปหาตำนานอีกอย่างหนึ่งที่มานะ เรื่องราวของพญานาคยังมีอีกมากมายนะครับเรื่องราวของพญานาคมีตำนานไว้ว่าอีกอย่างหนึ่ง พญานาคอยากบวชแต่บวชไม่ได้เนื่องจากพญานาคบรรลุธรรมไม่ได้ในศาสนานะครับ แต่ด้วยความศรัทธาคำ สอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้แปลงกายเป็นมนุษย์มาบวช แต่หลังจากนั้นที่พระพุทธเจ้าทราบความจริง จึงขอให้ลาสิกขาบทออกไปซึ่งพญานาคก็ยอมแต่โดยดีนะครับ และครั้งนั้นพญานาค ก็ได้ขอพรจากพระพุทธเจ้า ผู้ใดที่ต้องการบวช พระ ขอให้บวชเป็นพญานาคก่อนขอให้บวชเป็นนาคก่อนซึ่งปัจจุบันนี้ ผู้คนสายันบารมีที่ศรัทธาในพญานาคพญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่ง โภคทรัพย์ มีเมตตาบารมีมากมาย บางคนถึงขั้นเชิญอันเป็นรูปปั้นมากราบไหว้บูชา กระทั่งสร้างบ่อน้ำอยู่ในบริเวณบ้านก็มีนะครับ องค์ปู่ปาริจิตที่สร้างที่บ้านกกอกใกล้สำเร็จหมดแล้วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าองค์พญานาคอันศักดิ์สิทธิ์ จะให้คนกราบไหว้บูชาขอโชคลาภและเป็นตำนานนะครับ อีกต่อไปนะครับชาวบ้านกกอกเราจะได้เป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นที่แหล่งที่มีชื่อเสียง เป็นเมืองที่อยู่ในประวัติศาสตร์นะครับ ครับวันนี้ลุงเจริญก็ไม่มีอะไรก็จะมากล่าวแค่นี้นะครับเพราะว่า มันเป็น สิ่งที่น่าประทับใจนะสิ่งที่ปาฏิหาริย์น่าประทับใจอีกหลายท่านก็ประทับใจนะคนบ้านกกอกก็ประทับใจและยังมีหลายคนกล่าวถึงแต่ลุงเจริญเชื่อว่าต้องมีคนกล่าวถึงอีกเยอะแยะมากมายนะครับ สุดท้ายนี้ลุงเจริญก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระศรีรัตนตรัยทั้งหลายนะครับและด้วยองค์พญานาค ขอจงช่วยคุ้มครองนะด้วยอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญานาคจงช่วยคุ้มครองปกปักรักษานะคนที่ อยู่บ้านกกอกและ FC ลุงพล FC ลุงมงคลและ FC ทุกท่านนะครับที่เคารพพญานาคนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ